พี่น้อง มาเบิ่งแกงหน่อไม้ฮ้อนๆครับ ฮ้อนๆออกจากหม้อออกจากยกจากเตาเลยครับผมนะครับอุปอ่าสุรายละเอียดนะครับ ก็จะมีหน่อไม้สดสดนะครับหน่อไม้บงอ่าผักก้านตงนะครับผักไชยาหรือว่าผักผงชูรสนะครับแล้วก็มีผักขานะครับผมผักขาหรือว่าชะอมนั่นเองครับจวดๆอันนี้เห็ดนะครับผมเห็ดเห็ดนี่เอามาจากตลาดนะครับบ่ได้ไปเก็บนะครับ พี่น้อง อือหือดูก้านดูก้านผักผักไชยาหวานหวานแซ่บครับพี่น้อง อืมเป็นตาสะออนของกินของอยากอีสานบ้านเฮานะครับ อืมเดี๋ยวผมสิกินให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บหมดใจเลยครับ นี่ครับ เบิ่งครับหน่อไม้สดนะครับหน่อไม้สดที่เฮาไปสับมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนี่หน่อไม้สิงามนะครับหน่อไม้เกิดหน่อหลายบ่ต้องเข้าป่าไปหาก็ได้หน่อไม้ริมรั้วนะครับหน่อไม้ที่คุณยายปลูกไว้แซ่บครับผม กินผักขาก็ถึงใจแล้วครับผักขาหรือว่าผักชะอมนะครับผักก้านตงนะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ แล้วก็ผักไชยาหรือว่าผักมะละกอกินใบหรือ ผักผงชูรสนั่นเองนะครับผักไชยา ออกจะหวานๆนะครับผมนะแล้วก็มีเห็ด จริงๆแล้วถ้าเรามีกุจีเราก็ใส่กุจีนำเด้อครับพี่น้องแซ่บครับผมเอาเอาตามมากินนำกันครับ สวัสดีครับ